हर शय का इतना ही फसाना है, एक दिन जिसे आना है, एक दिन में जाना है। अनिचाเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมีผู้ดีไม่ไฟฟอน เมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ
หากไม่มีครูสุรินทร์ ภาคศิริเมตตาประพันธ์เพลงหนี้กรรมให้ก็คงไม่มีสุมิตรสัจเทพลูกทุ่งภรตะคนแรกของไทยในวันนี้ค่ะการกราบลาบรมครูผู้ให้ในวันสุดท้ายจึงไม่มีสิ่งไหนที่จะดีไปกว่าการนำเพลงดังมาร้องเพื่อคารวะอาลัยต่อการจากไปของบรมครูนักแต่งเพลง โดยขับขานร่วมกันกับคุณศิรินทรานิยากรศิษย์อีกคนค่ะที่ได้ทั้งเพลงและวิชาการจัดรายการวิทยุจากครู ครั้งนี้อาศิรินทราอาสาร้องเพลงนี้แทนแม่ชียุพินแพรทองที่เดินทางมาจากจังหวัดสิงห์บุรีเพื่อร่วมอาลัยครูเป็นครั้งสุดท้ายหลังไม่ได้เจอกันร่วมเก้าปีนะคะ นี่เป็นกิจกรรมที่ศิษย์จัดขึ้นก่อนเริ่มพิธีพระราชทานเพลิงศพครูสุรินทร์ ภาคศิริเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนค่ะ โดยยังมีการเดี่ยวแอคคอร์เดียนด้วยนะคะในเพลงหนาวลมที่เรนูโดยครูแหลมทองบัวไทยจาก เอส ซี Band ทีมดนตรีรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนค่ะเพื่อส่งครูสุรินทร์เป็นครั้งสุดท้ายท่ามกลางคนลูกทุ่งที่มาร่วมงานกันคับคั่ง
พี่สุรินทร์เป็นคนดีนะ อยู่ในวงการก็ไม่เคยมีข่าวที่ว่าจะไปในทางไม่ดี แล้วเป็นคนที่ เสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ พูดง่ายๆเป็นเหมือนนักแต่งเพลงผู้ยิ่งใหญ่ทั้งทั้งทั้งสมัยก่อนนี้คือพี่พงศักดิ์เขาเป็นเพื่อนกันนะ พี่พงศักดิ์กับพี่สุรินทร์นี่ก็จะเป็นเพื่อนกัน เป็นนักแต่งเพลงที่ยิ่งใหญ่ทั้งคู่ล่ะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะเป็นนักร้องดังขึ้นมาได้ด้วยบารมีของคุณครูจากเพลง แล้วก็บารมีของแม่ชียุพินแพรทอง ซึ่งในยุคนั้นก็เป็นนักร้องดังมาก แล้วก็ทำให้ผมซึ่งเป็นแขกคนหนึ่งโนเนม ก็สามารถเกิดขึ้นมาเป็นชั้นแนวหน้าของวงการเพลงไทยลูกทุ่ง
ถึงตอนพ่อครูสุรินทร์ ภาคศิริ เพิ่นได้มาพ่อเพียงนี้ พวกลูกศิษย์ทั้งญาติพี่น้อง พวกลูกหลานได้มา ได้มา
ช่วงพิธีพระราชทานเพลิงศพยังมีศิษย์คนสำคัญอย่างอังคนางคุณชัยเจ้าของเพลงดังอีสานลำเพลินจากปลายปากกาครูสุรินทร์ที่สร้างปรากฏการณ์ให้คำว่าลูกทุ่งอีสานเป็นที่ยอมรับมาขับลำกลอนเล่าชีวิตครูสุรินทร์ค่ะที่ตั้งใจแต่งขึ้นเพื่อส่งวิญญาณครูผู้ให้
เพลงอีสานลำเพลินแต่ก่อนเขาไม่รู้จัก หมอลำ ลูกทุ่งก็แบ่งแยกกันนะคะพอแม่มาอัดเพลง อีสานลำเพลิน พ่อครูบอกว่า ต่อจากนั้นก็คนจึงได้รู้จักว่าลูกทุ่งหมอลำจากเพลงนี้นะคะอีสานลำเพลินนะคะ ในหนังเรื่องบัวลำพูค่ะ
กว่าครึ่งทศวรรษที่ครูสุรินทร์ ภาคศิริปั้นศิษย์และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้วงการลูกทุ่งแม้ไม่มีตำแหน่งพ่วงท้ายว่าศิลปินแห่งชาติเหมือนคนรุ่นเดียวกันแต่จนบั้นปลายสุดท้ายครูสุรินทร์ยังคงสืบสานให้พื้นที่เพลงลูกทุ่งเก่าผ่านรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนทาง ThaiPBS อยู่เสมอค่ะ จนคนในแวดวงต่างยอมรับฝีมือและคุณูปการที่ฝากฝังไว้ในฐานะบรมครูเพลงลูกทุ่งอีสานที่เป็นนักแต่งเพลงนักเขียนและนักจัดรายการวิทยุคนสำคัญอีกคนของไทยนะคะ